ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ SME Smart Service กับดิฉันทิพย์รุ่งสิริเมธากุลค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางรายการของเรานะคะนำเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับใครที่เป็น เอส เอ็ม อี อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นการทำธุรกิจนะคะสามารถทำได้อย่างไร แล้วใครนะคะที่ที่บ้านมีธุรกิจอยู่แล้ว การที่จะส่งต่อแบบรุ่นสู่รุ่นทำได้อย่างไรนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเรามีคำตอบค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะในช่วงนี้เราขอย้ำถึงช่องทางที่คุณผู้ชมนั้นสามารถติดตามชมรายการของเราได้ก่อน แล้วก็รวมไปถึงอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ช่องทางแรกนะคะ ตอนนี้ใครดูรายการของเราอยู่นะคะ สามารถดูผ่านระบบ เอช ดี แล้วก็ เอช ดี นะคะ ได้ที่หมายเลข สี่สิบเก้า และ เจ็ดสิบสอง ค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากดูรายการของเราทุกที่ทุกเวลาง่ายกว่านั้นค่ะ นั่นก็คือการโหลดแอปพลิเคชันนะคะ ไม่ว่าจะใช้ระบบ Android หรือว่า iOS นะคะง่ายค่ะ เข้าไปที่มือถือของคุณนะคะ โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Smart SME ค่ะ ก็จะเห็นเลยนะคะ มีตัวสี่เหลี่ยมๆเป็นแอปพลิเคชันของเรา เขียนว่า Smart SME นะคะ โหลดมาดูได้ทุกที่ทุกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจ ไม่ว่าธุรกิจตอนนี้ตัวไหนกำลังมาแรง หรือว่าตอนนี้ใครอยากซื้อธุรกิจแฟรนไชส์นะคะ เป็นการหารายได้เสริม ก็สามารถที่จะอัปเดตได้ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ นั่นก็คือเว็บไซต์ค่ะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ทเอส เอ็ม อี ดอท ที วี ค่ะ เว็บไซต์ของเรามีเรื่องราวข่าวสารนะคะ แวดวงของการทำธุรกิจ เรื่องเหตุบ้านการเมืองนะคะ ก็มีการอัปเดตตลอดเวลาด้วยค่ะ ก็สามารถทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจถึงเรื่องราวรอบด้านได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงนี้เรามีสกู๊ปพิเศษที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการสตาร์ทอัพในการทำธุรกิจค่ะ ไปชมกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ หากใครได้ติดตามข่าวสารในวงการไอที ช่วงนี้จะได้ยินคำว่าสตาร์ทอัพบ่อยมาก หลายๆ คนอาจยังไม่รู้ว่าสตาร์ทอัพคืออะไร จะเริ่มต้นอย่างไร เรามาฟังบทความนี้ได้ครับ บทความนี้เหมาะกับคนที่อยากเปิดธุรกิจของตัวเองมากๆนั่นเอง สตาร์ทอัพหมายถึงบริษัทเปิดใหม่ โดยมักจะใช้ในบริษัทวงการไอที ซึ่งมีที่มาจากสถานที่แห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา เรียกว่าซิลิคอนวัลเลย์เป็นแหล่งรวมตัวของบริษัทด้านไอทีชั้นนำต่างๆ มากมาย โดยในซิลิคอนวัลเลย์จะมีผู้ที่สนใจเปิดบริษัทอยู่เยอะ และนักลงทุนก็เยอะอีกด้วย บริษัทไอทีดังๆระดับโลกหลายแห่งก็ผ่านการเป็นสตาร์ทอัพมาแล้วทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น Facebook Google และอีกหลายบริษัท หลายคนอาจสงสัยว่าสตาร์ทอัพก็เป็นธุรกิจเปิดใหม่ธรรมดาไม่ต่างอะไรกับ SME ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมช่วงนี้คนถึงสนใจมาทำสตาร์ทอัพกัน สตาร์ทอัพจะหมายถึงธุรกิจที่วางแผนมาเพื่อเติบโตแบบก้าวกระโดด ซึ่งแน่นอนว่าถ้าจะทำให้ธุรกิจออกมาดี เราก็ต้องมีบุคลากร ต้องใช้เงินทุน แล้วเงินทุนจะมาจากไหน คำตอบคือนักลงทุนครับ ธุรกิจสตาร์ทอัพจะมีประเพณีในการหาเงินทุนด้วยการขอเงินจากนักลงทุน ซึ่งแน่นอนว่านักลงทุนก็ไม่ได้จะให้เงินเราฟรีๆหรอกครับ เขาจะได้สิทธิ์ในการแบ่งปันรายได้ หรือเป็นหุ้นส่วนในบริษัทไปด้วย ประเภทของนักลงทุนก็มีหลายแบบนะครับ หลักๆเลยจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ คือ Angel Investor กับ Venture Capital เรามารู้จักประเภทของนักลงทุนแต่ละกลุ่มกัน เริ่มกันที่ Angel Investor นักลงทุนเทพบุตร นักลงทุนประเภท Angel Investor จะลงทุนแบบควักเนื้อตัวเองจ่ายให้กับสตาร์ทอัพที่ยังเพิ่งเริ่มต้นครับ ซึ่งถ้าเขาเห็นว่าไอเดียสตาร์ทอัพนี้น่าสนใจ น่าลงทุน เขาก็จะให้เงินเราเอาไปต่อยอดในการจ้างบุคลากร ซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็น เพื่อเอามาพัฒนาสินค้าของเราให้เสร็จครับ สินค้าในที่นี้อาจจะเป็นแอป เว็บแอปก็ได้นะครับ Angel Investor จะเป็นผู้ค่อนข้างที่ยอมเสี่ยงในการลงทุน เพราะเขาจะยอมควักกระเป๋าตั้งแต่ช่วงที่สตาร์ทอัพของเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งเงินลงทุนครั้งหนึ่งก็ระดับแสนล้านบาทครับ ไม่ใช่น้อยๆเลย และอีกนักลงทุนกลุ่มหนึ่งก็คือ Venture Capital นักลงทุนระดับเสี่ย นักลงทุนประเภท Venture Capital หรืออาจเคยได้ยินคนเรียกกันสั้นๆว่า วี ซี จะเป็นนักลงทุนรายใหญ่ซึ่งต่างกับ Angel Investor ตรงที่จะไม่ค่อยเสี่ยงลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพที่อนาคตไม่แน่นอน แต่ถ้าเลือกลงทุนครั้งหนึ่งเขาก็ทุ่มเงินให้ในระดับร้อยล้านเลยครับ หลายคนอาจสงสัยว่าที่นักลงทุนยอมเสียเงินหลักล้านกับธุรกิจสตาร์ทอัพนี่คุ้มไหม เราลองมาดูในเคสที่ Facebook ซื้อ Instagram ไป หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ โดยในขณะนั้น Instagram มีนักลงทุนลงเงินไปทั้งหมด ร้อยล้านเหรียญเท่านั้น ที่เหลืออีก เก้า ล้านเหรียญก็เป็นกำไรล้วนๆ แบ่งกันเหลือเฟือครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับการลงทุนธุรกิจ ไม่อยากให้อ่านแล้วคิดว่าสตาร์ทอัพเป็นธุรกิจในฝัน แค่มีไอเดียเด็ดๆก็ได้เงินแล้ว ไม่ใช่นะครับ ต้องมีแผนธุรกิจ ต้องมีทีม ซึ่งนักลงทุนจะดูที่บุคลิกของคนในทีมนะครับ การลงทุนธุรกิจสตาร์ทอัพน่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยนะครับ แต่ว่าการลงทุนทุกอย่างย่อมมีความเสี่ยงเสมอ ก่อนจะลงทุนทำกิจการอะไร ผู้ประกอบการต้องคิดให้รอบคอบก่อน เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนนะครับ วันนี้เราจะมารู้จักธุรกิจนี้กันมากขึ้น อย่าพลาดติดตามชมได้ในรายการ SME Smart Service ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรื่องราวที่เรานำเสนอไปนะคะ เป็นเพียงแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ เป็นไงกันบ้างนะคะ น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้เราต้องมาติดตามกันค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญของเรานะคะ จะมาพูดคุยเจาะลึกกันมากยิ่งขึ้นนะคะ กับเรื่องในวันนี้ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ วันนี้ใครที่มีคำถามข้องใจสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจ สามารถโทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ ซึ่งแขกรับเชิญของเรานะคะ สามารถให้คำปรึกษาได้แน่นอนนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่ง นะคะ หรือจะเขียนคำถามไว้ในแฟนเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ได้เห็นแล้วค่ะว่ามีคนเขียนคำถามไว้เยอะเลยนะคะ แฟนเพจ Facebook ของเราค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ พิมพ์คำว่า Smart SME ค่ะ คลิกไลค์แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนของคุณดูด้วยนะคะ ช่วงนี้พักชมโฆษณาก่อนค่ะ